ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนักลงทุนนะครับนะสวัสดีผู้ติดตามนะครับนะ ก็ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับนะเป็นกำลังใจให้นะครับนะแล้วก็สำหรับคนที่กดติดตามนะครับก็ลองเข้าไปดูในโปรไฟล์เพราะว่า คือเรื่องของตลาดการเงินเนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องของแต่ละวันถูกไหมครับดังนั้นเนี่ย คอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาที่ผมนำเสนออย่างเงี้ย สมมุติ เวลามันผ่านมาเดือนสองเดือนอย่างเงี้ยครับนึกภาพออกไหมนะนะฮะ แต่ที่ผมพยายามจะนำเสนอคือพยายามจะนำเสนอคอนเทนต์อย่างคลิปในแต่ละวันเนี่ยให้มัน cover หลายๆวันซะหน่อยนะครับนะ ก็อย่างในในตลาดหุ้นไทยนะครับเมื่อวานก็เป็นเรื่องดอกเบี้ยใช่ไหมครับนะก็เป็นเรื่องที่ดีขึ้นมานะครับวันนี้ก็กลับมาลงใหม่นะครับนะกลับมาลงใหม่แม้ว่า แม้ว่าจะมีปัจจัยบวกจากบำรุงราษฎร์แล้วก็ ซี พี โอ นะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะขะคานนะครับหุ้นกลุ่มพลังงานได้นะครับ นะฮะก็กลุ่มไออ่าไทยออยล์ พี ที ที จี ซี นะฮะ หรือแม้แต่สผนะก็กดดันนะกอล์ฟนะครับแล้วก็เดลต้าที่ขึ้นไปแรงๆนะครับซึ่งถ้าเรามาดูกันจริงๆเนาะไอเรื่องอ่า ดอกเบี้ยนะฮะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเดลต้าเลยนะครับนะฮะ <laughs> แต่ว่าเมื่อที่เมื่อเมื่อจะลากราคาเอา SET Index ขึ้นยังไงหนีไม่พ้นก็ต้องลากราคาเดลต้านะครับ นี่แหละครับคือรายละเอียดของหุ้นไทยที่มัน ที่มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับนะมันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับทีเนี้ยเราถอยออกมาดูไกลขึ้นนะครับอย่างผมเคยนำเสนอกราฟอาเซียนใช่ไหมครับมาถึงวันนี้อาเซียนก็ยังไม่ได้ฟื้นชัดเจนนะครับนะอินโดนีเซียตอนนี้ที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้ใกล้ๆเที่ยงเนี่ยนะครับก็ยังลบอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ไทยเราก็ลบมาประมาณเปอร์เซ็นต์เศษถูกไหมครับนะดังนั้นเนี่ยในในภาพใหญ่ของอาเซียนเนี่ยนะครับ ก็มีฟิลิปปินส์ที่เริ่มไม่ทำ low นะครับดังนั้นเนี่ยการฟื้นตัวของ SET Index นะครับหรือของตลาดอาเซียนทั้งตลาดเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่หลายๆคน ถ้าคุณไปดูกราฟรายสัปดาห์คุณก็จะเห็นครับว่า indicator มันต่ำนั่นแหละนะครับมันก็ต้องมี ฟื้นตัวขึ้นมาเป็นเรื่องปกตินะครับอย่างที่ผมได้ นำเสนอไปใน สองสาม คลิปที่แล้วนะครับนะ ว่า indicator มันต่ำมากในอดีตเนี่ยดัชนีไม่ว่าจะกี่จุดก็ตามเนี่ยเวลา indicator ต่ำมันก็จะฟื้นตัวโดยธรรมชาติของมันนะครับมันก็จะมีเรื่องให้ฟื้นตัวของมันแหละครับต่างกรรมต่างวาระนะครับ นะแต่ทีนี้สิ่งที่สิ่งที่ห้ามกันไม่ได้ก็คือเรื่องของ อ่าความรู้สึกนึกคิดการตอบสนองของแต่ละคนนะครับตามความรู้ตามประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะอธิบายก็คือเรื่องของการทำงานของสมองครับนะ ตรงนี้เนี่ย ถามว่าเป็นผลพลอยได้จากการอ่าจากการฟังอาจารย์ตรินนะนี่ขอเอ่ยอ้างนะครับก็คือเวลาฟังอาจารย์ตรินแกก็จะมี เขามีเขาเป็นอาชญาวิทยาเนาะ ดังนั้นเนี่ยการทำงานของสมองอะไรต่างๆเนี่ยผมไปติดใจคำนี้ฮะ ก็คือคำว่า mirroring neuron นะครับก็คือเป็นเซลล์ในสมองส่วนที่ที่ทำให้มนุษย์กลมกลืนไปกับสังคมนะครับดังนั้นพอมนุษย์กลมกลืนไปกับสังคมเนี่ยมันจึงเกิดภาวะที่ว่าการที่มนุษย์เราเนี่ยจะทำอะไรที่มันแปลกแยกไปจากสังคมเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะครับนะ นะครับดังนั้นเวลาข่าวสารในทางเศรษฐกิจออกมาในเชิงลบเราก็จะรู้สึกหดหู่ตามไปถูกไหมครับแต่ในอีกด้านเนี่ย นะครับ นั่นคือการรับรู้ทางสมองแต่ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าเรารับรู้ทางสมองแต่ในทางเหตุผลทางการเงินเนี่ยนะครับ มันเป็นโอกาสสำหรับการลงทุนเห็นไหมฮะดังนั้นการที่การที่หนังสือหุ้นนะหนังสือสอนหุ้นสอนเล่นหุ้นอะไรก็ตามแต่เนี่ยบอกว่าเวลาคนกลัว นะครับเราเราควรจะกล้า เวลาคนกล้าเราควรจะกลัวถูกไหมครับดังนั้นโดยโดยหลักการเนี่ย นั่นแหละครับมันพูดง่ายแต่ถามว่าทำไมมันทำยากที่มันทำยากเพราะมันเป็นการทำงานของสมองครับนะฮะก็คือในส่วนของอ่า mirroring neuron นะฮะ พอผมเออไปฟังในคลิปอาจารย์แกพูดก็เออเนาะ คือมันเป็นความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ที่มันเข้าใจได้นะครับก็คือมันเป็นการทำงานของสมองจริงๆมันไม่ได้อคติอะไรหรอกมนุษย์เรามันถูกสร้างมาแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามีการรับรู้แบบนี้แน่นอนครับผมก็รับรู้แบบนั้นเวลาเวลาตลาดลงหนักๆแล้วสัญญาณ oversold แล้วผมแนะนำลูกค้าซื้อเนี่ยอย่าว่าแต่คนอื่นเลยครับผมเองก็กลัว ผมเองก็กลัวนะครับเป็นเรื่องปกติเลยครับแต่ว่าเราก็ยึดเหตุผลมากกว่าอารมณ์ความรู้สึกเห็นไหม คือยึดเหตุผลมากกว่าอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็อาศัยประสบการณ์ด้วยถูกไหมครับว่าเราเคยผ่านประสบการณ์มายังไงตั้งแต่วิกฤตซับไพรม์ตั้งแต่วิกฤต Euro crisis ตั้งแต่วิกฤต เรื่องของกปปสนะตั้งแต่วิกฤตราคาน้ำมัน สองพันสิบห้า นะครับซับไพรม์ สองพันแปด Euro crisis สองพันสิบเอ็ด กปปส สองพันสิบสาม ต่อ สองพันสิบสี่ วิกฤตราคาน้ำมัน สองพันสิบห้า ไหนจะโควิดถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยแต่ละ oversold ในแต่ละครั้งอ่ะคือมันสอนอะไรเราหลายๆอย่างนั่นแหละครับคือประสบการณ์มันสำคัญนะครับนะประสบการณ์มันสำคัญนะครับแล้วก็เรื่องของการเลือกหุ้นก็สำคัญคือถ้าเกิดคุณอยู่ใน blue chip สักอย่างอ่ะมันไม่ได้อะไรเพียงแต่ว่า blue chip ในยุคสมัยเนี้ย มันเป็นการเปลี่ยนผ่านแล้วครับคือเปลี่ยนผ่านจากยุคสมัยหนึ่งไปอีกสมัยหนึ่งนะฮะก็คือหุ้นที่เป็นหุ้นที่เป็นอ่าปิโตรเคมีพลังงานนะครับเปลี่ยนยุคสมัยครับนะฮะหุ้นโรงกลั่น ไม่ได้เป็นดีแบบเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับเขาก็เปลี่ยนยุคสมัยไปเป็นหุ้นเทคอะไรไปง่ายๆเลยครับปี สองพันแปด เนี่ยนะฮะหุ้นที่ Market Cap สูงสุดในโลกเนี่ยคือ Exxon Exxon Mobil นะครับก็คือบริษัทน้ำมันของอเมริกานั่นแหละนะครับแล้วก็อันดับสอง สามน่าจะมีปิโตรไชน่าด้วยมั้งครับเนี่ยแต่พอผ่านมาสิบอ่าผ่านมาอีก สี่ห้า ปีเนี่ย สอง สองพันสิบสามเนี่ย Market Cap อันดับหนึ่งของโลกคือ Apple แล้วฮะดังนั้นเนี่ยยุคสมัยมันเปลี่ยนผ่านพอยุคสมัยเปลี่ยนผ่านปุ๊บชุดหุ้นมันก็เปลี่ยนผ่านดังนั้นดังนั้น เม็ดเงินการลงทุนก็ต้องเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนึกภาพออกไหมครับอ่าฉันใดก็ฉันนั้นดังนั้นเนี่ยแรงกดดันอย่างหุ้นพลังงานในกลุ่มปตทก็กดดันตลาดตามสภาพแต่ถ้าเกิดพอร์ตของนักลงทุนมีหุ้นกลุ่มอื่นนะครับที่ที่ประคองตัวได้ดีกว่าตัวอย่างเช่นเก้าอย่างเงี้ยอย่างคุณเห็นเก้าเดลต้าลงมาหนักๆถูกไหมครับแต่ถ้าคุณย้อนไปดูเทียบกับเซตอย่างเงี้ยเก้ากับเดลต้าเขาก็ทำ higher low คือจุดต่ำสุดยกสูงขึ้นถูกไหมครับนั่นแหละครับทีเนี้ยคนที่มีหุ้นต่างประเทศคือคุณจะไม่ได้เจอปัญหานี้เลย นะครับคนที่มีหุ้นอเมริกาคุณไม่เจอปัญหานี้เลยเพราะว่าเพราะว่ามันชนะตลาดหุ้นไทยอยู่แล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ย ราคาเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนผ่านราคาหุ้นลงมามันเกิดการรับรู้ในสมองเราแล้วก็มีสังคมที่คอยนำเสนอข่าวสารที่ ทั้งที่เราต้องการแล้วก็เราไม่ต้องการถูกไหมครับข่าวสารมาเต็มไปหมดดังนั้นเนี่ยการที่มนุษย์เราเนี่ยจะทำอะไรที่มันแปลกแยกจากคนทั่วไปเนี่ยมันจึงเป็นอะไรที่ยากพอสมควร นะครับยากพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคิดต่างนะครับอ่าคือคือสังคมเขาเป็นอย่างนั้นน่ะส่วนสมองเขาก็แบบใช่ไหม มันก็คือมันเหมือนกับการ ระบบประชาระบบประชาธิปไตยอ่ะอ่าเห็นไหมนะครับซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าคนส่วนใหญ่ถูกนี่ฮะ คนส่วนใหญ่ผิดก็มีเยอะแยะถูกไหมครับนะฮะไม่ได้ว่าคนส่วนใหญ่ถูกนี่ฮะใช่ไหมดังนั้นเนี่ย ในตลาดการเงินก็เหมือนกันครับในตลาดการเงินก็เหมือนกันดังนั้นสื่อสารมวลชนก็ดีนะนักวิเคราะห์ก็ดีเนี่ย พอมาอยู่ที่ตัวนักลงทุนเองอ่ะ คือสมองมันรับรู้ของมันดังนั้นในความคิดของผมนะ ผมก็ยึดเหตุผลทางการเงินเป็นหลัก นะครับนะจาก indicator จากอะไรก็ตามแต่จากประสบการณ์ที่เราเคยซ้อมซ้อมมาเคยทำงานกันมาเนี่ยนะครับดังนั้นก็ เล่าให้ฟังนะครับตลาดก็ยังไม่ได้ฟื้นหรอกใช่ไหมผมก็รอลุ้นเหมือนเดิมตามที่เคยเล่าให้ฟังไปในคลิปก่อนหน้านี้ถูกไหมครับแต่ก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่าสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาในหุ้นไทย คุณอยากเข้ามา คุณไปหุ้นต่างประเทศเลยนะครับคุณอยากเข้ามาในหุ้นไทยต่อให้การ rebound ครั้งนี้ rebound แล้วเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ในการขึ้นจะเยอะ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในหุ้นขนาดกลางคุณก็อยากเข้ามาพอเดี๋ยวสุดท้ายพอคุณหลงระเริงไปกับเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยคุณก็จะโดนมันตีกลับเพราะว่าหุ้นไทยอ่ะแพ้ตลาดโลกนะครับแต่คนจะหลงไงเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ change มันจะเยอะเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงมันจะเยอะคุณไปหุ้นต่างประเทศเถอะครับ อันนี้พูดด้วยความหวังดีนะครับในฐานะผู้แนะนำการลงทุน ขอบคุณมากครับคลิปนี้นะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ